สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธี การ รับ สิทธิ์นะครับใช้งาน โทรฟรีร้อยนาที สี่สิบห้า วันจากรัฐบาลนะครับ จากสำนักงานกสทช.นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ แค่กด ดอกจัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ดอกจันนะครับ ตามด้วย เลขบัตรประชาชนนะครับ เลขบัตรประชาชน แล้วก็ สี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็กดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็จะได้รับข้อความนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์การใช้งานโทรฟรีหนึ่งร้อยนาทีนะครับ เวลา สี่สิบห้า วันจากรัฐบาล สำนักงานกสทช.และ ทรูมูฟ เอส กรุณารอผลยืนยันเพื่อใช้งานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ของผมนะครับ สิทธิพิเศษโทรฟรีร้อยนาทีใช้งานได้ สี่สิบห้า วันของคุณเริ่มมีผลใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งทับศูนย์ห้าทับสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า แปลว่า หมายเลขของผมนะครับ กดไปนะครับ ไม่ถึง ไม่ถึงสองนาทีนะครับ ก็ได้รับข้อความตอบกลับมา จากเคส ของรอบที่แล้วนะครับ ที่เป็นตัว อินเทอร์เน็ตฟรีนะครับ
อืมเสียผ้าใส่แล้วก็มา
สาเหตุที่ ไม่ได้ เน็ตฟรีจากรัฐบาลนะครับ เงื่อนไขหลักๆก็น่าจะเป็น อ่า เบอร์ที่ใช้เน็ต เขาเรียกว่าเน็ตไม่อั้นอยู่แล้วเนาะ หรือเป็นโปรโมชั่นที่มันพูดง่ายคือมันสูงอยู่แล้ว ก็จะไม่ได้รับเน็ตฟรีตัวนั้นนะครับ ส่วน เคสของโทรฟรีร้อยนาทีนะครับ ผมว่าก็ไม่แน่อาจจะ เงื่อนไขลักษณะคล้ายๆกัน อันนี้ผมก็ ไม่มั่นใจนะครับ ก็ ต้องลองกดกันดูนะครับ โดยกดดอกจันหนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจัน ตามด้วยเลขบัตรประชาชนแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ แค่นี้นะครับ คุณก็ อาจจะเป็นผู้ที่อยู่ในเงื่อนไข ของ การรับ สิทธิ์ในการใช้งานฟรีร้อยนาทีนะครับ ของเครือข่ายนั้นๆก็ได้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ